เอาละฮะต่อไปนี้จะเป็นมวยเด็ดเจ็ดสีระหว่างหมาโกลเด้นกับหมาชิสุตัวนี้นะด้านซ้ายมือคือโกลเด้นตัวใหญ่มันเริ่มเทิมด้านขวามือคือชิสุตัวน้อยโดนตีนตบหัวไปก่อนแล้วยังไงเนี่ยไอชิสุก็ไม่ยอมแพ้นะเนี่ยใจมันสู้จริงโอ้โดนตบหัวอีกแล้ว บอกว่ากูไม่ยอมแพ้กูจะสู้กับมึงกูโดนกัดสวนแม่งเลยไปยังไงหมาชิสุตัวนี้มันเอาเรื่องจริงๆมันเล็กพี่คิดดูอุ้ยงับขาโกลเด้นไปแล้วโกลเด้นอมหัวแม่งเลย <laughs> ชิสุกูก็ไม่ยอมแพ้จริงตัวเล็กแต่ว่าใจใหญ่ใจสิงโตกูโดนงับหน้าโกลเด้นไปแล้วโกลเด้นก็อุ้ยเหมือนหมายอกไก่เล่นกับหมาเด็กน้อยนะก่อนรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ตอนนี้ไม่รู้จะกัดกันหรือจะปั้มหรือปี้กันยังไงก็ไม่รู้มาเนี่ย <laughs> ชิสุกูโดนงับหัว <laughs> ชิสุบอกมึงมาสิมึงจะสู้กับกูเหรอมึงนี่นี่นี่แน่นี่แน่มึงมาสิวะโกลเด้นเอาตีตบหัวไปทีนึงชิสุก็ยังคำรามยังสู้ยังขู่อยู่โดดสวนไปแล้วหือโดดปั้มโดดแล้วมันอะไรเนี่ยโอ้โหแล้วทำไมกูไม่ไปห้ามกันในลูกกูกัดกันกูมันอะไรเนี่ยมานั่งพากเสียงอะไรเนี่ยไอ้ชิ